แม่พัง
แม่พัง
อืม
พ่อพาย
อืม
อ๋อ
แล้วก็สีดอ
แม่พังนี่เพิ่นจะมีงาน้อยน้อยออกมาแม่นบ่ครับ
อ๋อ
ขนายครับ
ฮะ
เป็นขนายครับ
ขนะขนาย
ขนายอ๋อ
ครับ สีดอบางเชือกก็มีขนายครับบ่เป็นง่า
อืม
เออคือคันคันบ่มีงาก็บ่มีงาเลยแม่นบ่ครับ
แบบแบบลักษณะเดียวกัน บ่มีกับบ่มีเลยครับ
อืม
อืม
สิด สิแก่สิเฒ่าก็บ่มีงา
บ่มีครับจนตาย
เพราะว่าเพิ่นเป็นไอ้สีดอ
สีดอครับ
สีดอ
คือตามตำราตำรามันกะช้างมันมีอยู่สามประเภท
ครับ
เราต้องอธิบายให้หมดคือช้างสีดอช้างพังแล้วก็ช้างพาย
อ๋อ
ครบกับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาแห่นี่ต้องมารวม
ให้มันครบ
ทั้งสาม
คันก็ก็แล้วแต่เพิ่นเจ้าภาพเพิ่นครับเพิ่นหรือเพิ่นที่พวกเพิ่นถือเพิ่นก็คือครบช้าง
ครับ ครับ
อืม
ช้างครบทุก
ครบองค์กรช้างแห่
ทุกประเภทนะครับเนาะ
ครับ
อืม ๆ
อืม
ตัวนี้จักปีครับตัวนี้
พังคำหมื่น
ตัวนี้ส
ตอนนี้สี่สิบปี
สี่สิบปี
จักปีก่อนส่ง
ครับ 40
สี่สิบปีครับ
โอ
โอ้
เป็นแม่ใหญ่แม่ยายของ
แม่ใหญ่
ได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
บ่ได้ครับ
อืม
อ้วนแห้งเป็นหมัน
บ่ได้ อืม
อืม สุดยอด
เป็นหมันก็เลยบ่มีลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเชื่องเนาะครับเนาะ
โอ้เชือกทุกเชือกครับแบบนี้ทุกเชือก
ครับ
เออ
ของผมทั้งหมดมีอยู่สิบสองเชือก
โอ้ อยู่บ้าน
ลักษณะนี้ทั้งหมด
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้าน
ผมอยู่บ้านทลาดครับ
บ้าน
ตลาด
มี
ท่าลาด
โอ้
ทั้งหมดคือทีมงานนี้คือสิบสองเชือก
ครับ
อืม
นิสัยคัดแล้ว แล้วก็
อา
นิสัยควานนิสัยกินเหล้าเมายาไม่เอา
อา
ครับต้อง ต้องถือศีล
ต้องถือ
โอ
ต้องถือ
ไม่ไม่
้
ครูถือครู
ไม่ให้ถือ ถ้าเลิกงานแล้วกินได้แต่ในงานเนี่ยผมไม่ให้มีเลย
ครับ
ครับโอ้
ครับ
ไม่ให้ยุ่ง
เป็นตาไปยามบ้าน
ครับ
ของแท้ครับพี่น้อง
คือ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของการเลี้ยงช้างให้เชื่อง ก็คือเราต้องเลี้ยงความรัก
ครับเรื่องเรื่องครับ ทุกคนนะครับ
โอ้โฮ
แต่แต่บางคนมันก็สิมีตอนมันมีดราม่าเรื่องการถอดโซ่ปล่อยโซ่อหย่างเงี้ย
ครับ
ครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของของความเชื่อของคนที่ว่าไป แต่ว่า
อืม
ของพวกผมเนี่ย คือประเพณีช้างแห่
ครับ
คือเลี้ยงแบบตำนานเลี้ยงแบบบรรพบุรุษ
อืม
อื ม
เลี้ยงแบบคชสารคชศาสตร์
อืม
ครับ เอาตามตำราเราไม่เอาไม่เอาประเพณีของต่างชาติมา
เลี้ยงตามตำรา ครับ
เข้ามายุ่ง แล้วเราก็ไม่ไม่ไปยุ่งกับประเพณีต่างชาติ
เอาตามตำราของเราเลยนะครับว่า
ตามตำราครับ
ที่ ที่อ่า
อืม
บรรพบุรุษเราถ่ายทอดให้นะครับ
ครับแมนครับ
อืม
เรียกตาม
ส่ำนี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับเนาะ
เขามีกระยุครับเขา
ที่นี่ต้องมีคาถาบ่ครับ
ช้าง ช้างบ่มีครับ
บ่มีคาถาควบคุมบ่มีบ่
อย่าไปเสียว่ามีคาถาครับบ่มีครับบ่มีครับ
ด้วยความรัก
ตั้งนะโมกับบ่จบผมนี่
เออ
เอา เอาด้วยความรักอย่างเดียว
ครับเอาความรัก
ความรัก อ่า
เขาหักเขาเขาหักเขาครับ ทุกคนเหมือนเหมือนเราอะถ้าเรามองว่าใครเป็นศัตรูเราก็
อืม
ระวังตัว
ระวังตัวเออคือมายังไงกูก็กู
อ่าระแวงระวัง
ครับ
ก็สวนไปก่อน
ครับ
ครับ
ทีนี้เวลาตื่นเช้ามาแต่ละมื้อนี่เราต้องเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นคุ้นเคยนะครับ สิ่งที่ต้องทำเลยทุกวัน
เก็บขยะเก็บขยะให้อาหาร พาไปอาบน้ำทุกเช้า เที่ยงเย็น
ครับ
พาไปอาบน้ำ
ครับ
เอาเฮ็ดเป็นกิจกรรมครับ คือไม่เราเรามัดเราใช้โซ่ใช้อะไรมัด แต่เรามีเวลาที่เขาให้เขาอิสระ
อืม
อา
คือตอนเย็นจะพาไปเดินเล่น
ครับ
แต่ถ้าไม่มีงานมีการออกก็ไปเดินเล่นรอบบ้าน
ครับ เด็ก
จะทำแบบนี้ประจำ
เด็กน้อยก็เข้ามามีส่วนร่วมในการเลี้ยงช้างบ่ครับ
มีครับเล็กน้อยกลุ่มนี่แม่นเบิดเลยครับเล็กน้อยแน่ที่เห็นอยู่เมื่อกี้
เอ อ เพิ่นกำลังหาหยังนี่ หาหยัง หาแนวกินบ่ หาแนวกิน เขามาไกลที่กับโบไปอย่างบ่ครับเนี่ย
ได้ครับได้เบิดครับเฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดจังไดก็ได้ครับครับ
โดยที่คนบ่ต้องควบคุมเลยบ่ครับ
บ่ครับแม่น
มันบ่ได้คิดว่าคนเป็นศัตรู
บ่ครับแม่นเขาคือเห็นคนนี่เขาเขาสิดีใจว่า
อา
เขาต้องได้กิน
อา
อ๋อ
หรือว่าไปทำงานอิหยังที่เขามักเขาชอบเนี่ย
ครับ
อา
พวกนี้จะชอบงานแห่
ชอบคน
คนเยอะ
เอ่อสังคมสังคม
เออ
ช้างสังคม
สวยงามครับพี่น้อง
เป็นครั้งแรกที่ยืนใกล้สร้างที่สุด ในชีวิตเราได้ครับ
แล้ว ยืนแล้วบ่ย้านเลย
คือทั้งทีมงานจะแบบนี้เลย
ค่ะ
คือเป็นคือคัดมาแล้วว่า
ค่ะ
ช้างต้องได้
อันนี้เป็นสร้างตัวแม่นะครับอ่าพังคำเมินครับ อายุสามสิบปีแล้วนะครับแม่นบ่ครับสาม
ค่ะสี่สี่
สี่สิบ
สี่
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 สิบสี่สิบปีนะครับ
สิบปี
มันเป็นหมันนะครับว่ามีว่ามีลูกนะครับ แต่ว่าเพิ่นกาเชื่องนะครับ เพิ่นถูกฝึกอ่าถูกฝึกถูกเลี้ยงด้วยความรักนะครับ
รถแห่นะ
ตัวแม่ตัวแม่ที่เพิ่น